กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ 9 ประเด็นน่าสนใจมูลนิธิกันจอมพลังเมื่อการช่วยเหลือสังคมต้องโปร่งใสขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติ .net ครับ เปิด 9 ประเด็นสำคัญท่ามกลางกระแสสังคมที่ให้ความสนใจต่อการดำเนินงานของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้หลังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับข้อบังคับที่ระบุว่าหากมูลนิธิเลิกกิจการทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าล่าสุดทีมผู้บริหารมูลนิธิพร้อมด้วยนายกนทัศน์วงศ์ไพบูลย์เวชหรือที่รู้จักกันในชื่อของกันจอมพลังได้ออกมาชี้แจงอย่างละเอียด ในเวทีแถลงข่าวเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพซึ่งมีทั้งสื่อมวลชนและบุคคลสาธารณะเช่นนางสาวรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนเข้าร่วมรับฟังอย่างใกล้ชิดวันนี้ประชาชาติธุรกิจสรุป 9 ประเด็นสำคัญที่ควรรู้เกี่ยวกับมูลนิธิแห่งนี้ที่กลายเป็นกรณีศึกษาเรื่องความโปร่งใสขององค์กรการกุศล เรื่องที่ 1 จากเพจช่วยเหลือสังคมสู่มูลนิธิถูกต้องตามกฎหมาย มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เริ่มต้นจากการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนที่ทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในนามเพจกันจอมพลังที่หลายคนรู้จักในโลกออนไลน์จากการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากทั่วประเทศด้วยความต้องการให้การดำเนินงานเป็นระบบและตรวจสอบได้ทีมงานจึงยื่นขอจดทะเบียนเป็นมูลนิธิต่อนายทะเบียนกรุงเทพเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 และประกาศจัดตั้งอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 จุดเด่นของมูลนิธิคือแม้ใช้ชื่อกันจอมพลังเป็นชื่อทางสังคมที่คุ้นหูแต่กันไม่ได้เป็นผู้ยื่นจดทะเบียนและไม่ได้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดว่าเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เรื่องที่ 2 โครงสร้างบริหารมูลนิธิไม่มีชื่อกันจอมพลัง ตามเอกสารจดทะเบียนมูลนิธิมีคณะกรรมการทั้งหมด 3 คนได้แก่นางสาวกาญจนาสถาวรประธานมูลนิธินายอภิสิทธิ์ดีทรัพย์มงคลรองประธานและเหรัญญิกนายวิสุนัยจำปาสิริกรรมการและเลขานุการทั้ง 3 คนเป็นผู้ดูแลกิจกรรมทั้งหมดของมูลนิธิในเชิงโครงสร้างโดยมีกันจอมพลังเป็นเพียงผู้ร่วมดำเนินกิจกรรมภาคสนามและเป็นบุคคลสาธารณะที่ใช้ชื่อเสียงช่วยสร้างการรับรู้และแรงสนับสนุนจากสังคม เรื่องที่ 3 ทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 500,000 บาทและขยายด้วยพลังศรัทธา ทุนแรกเริ่มของมูลนิธิอยู่ที่ 500,000 บาทตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดซึ่งเงินจำนวนนี้มาจากการลงขันของเพื่อนๆในทีมกันจอมพลังที่ร่วมกันทำกิจกรรมช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้จากนั้นมูลนิธิจึงเปิดรับเงินบริจาคอย่างเป็นทางการโดยยอดบริจาคที่ได้รับจนถึงปัจจุบันข้อมูลณวันที่ 23 ตุลาคม 2568 รวมทั้งสิ้น 207,350,262.04 บาท ในจำนวนนี้ได้ใช้ไปเพื่อช่วยเหลือสาธารณะและภารกิจต่างๆ รวม 117,673,106.02 บาท และยังมีเงินคงเหลือในบัญชีอีก 90,177,156.02 บาท ซึ่งฝ่ายบัญชีระบุว่ามีการจัดทำรายงานทางการเงินและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ถัดมาเรื่องที่ 4 วัตถุประสงค์ 6 ข้อชัดเจนไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง ข้อบังคับของมูลนิธิระบุวัตถุประสงค์ไว้ 6 ด้านได้แก่ 1. ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทั่วประเทศ 2. สนับสนุนกิจกรรมเพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์ 3. ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เดือดร้อนหรือผู้ด้อยโอกาส 4. สนับสนุนการศึกษาและสาธารณสุข 5. ร่วมมือกับองค์กรรัฐและเอกชนในการพัฒนาเพื่อสังคม 6. ไม่ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองหรือแสวงหากำไร ทุกโครงการของมูลนิธิอยู่ภายใต้หลักโปร่งใสตรวจสอบได้และยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ถัดมาข้อที่ 5 ข้อบังคับข้อ 39 จุดเริ่มต้นของข้อสงสัยในสังคม ประเด็นที่กลายเป็นจุดวิพากษ์คือข้อบังคับข้อที่ 39 ซึ่งระบุว่าหากมูลนิธิเลิกกิจการ ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า คำถามในสังคมก็คือเหตุใดต้องเป็นมูลนิธินี้ ประธานมูลนิธิอธิบายว่าในช่วงจัดตั้งทีมงานยังไม่ชำนาญด้านเอกสารกฎหมายและต้องเร่งรัดกระบวนการเพื่อให้มูลนิธิจดทะเบียนได้เร็วที่สุดเพราะในขณะนั้นมีผู้เดือดร้อนจำนวนมากจากเหตุภัยพิบัติที่ต้องการความช่วยเหลือฝ่ายบัญชีของมูลนิธิชี้แจงว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 134 กำหนดให้มูลนิธิต้องระบุมูลนิธิหรือองค์กรผู้รับช่วงต่อทรัพย์สินหากเลิกกิจการเพื่อป้องกันการสูญหายของเงินบริจาคซึ่งการระบุชื่อมูลนิธิธรรมนัสเป็นเพียงการปฏิบัติตามรูปแบบเอกสารในขณะนั้น ถัดมาข้อที่ 6 ชี้ชัดไม่เคยโอนเงินให้มูลนิธิธรรมนัสมีเพียง2มูลนิธิที่โอนให้ตามความประสงค์ผู้บริจาค เพื่อสยบข้อสงสัยประธานมูลนิธิยืนยันว่าตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีการโอนเงินหรือทรัพย์สินใดๆไปยังมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเลยซึ่งตลอดการดำเนินงานมีเพียงการโอนเงินให้กับ2มูลนิธิเท่านั้นได้แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก โดยเป็นการดำเนินการตามความประสงค์ของผู้บริจาคแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังที่มอบเงินบริจาคกว่า3ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและให้สมทบกับ2มูลนิธิดังกล่าวมูลนิธิกันจึงโอนเงินไปมูลนิธิละ 1.16 ล้านบาทและเก็บส่วนที่เหลือกว่า1ล้านบาทไว้ดำเนินกิจกรรมต่อ ถัดมาข้อที่ 7 ภารกิจช่วยเหลือครั้งใหญ่เยียวยาผู้เสียหายเหตุแผ่นดินไหว หนึ่งในภารกิจที่สะท้อนการทำงานของมูลนิธิได้อย่างชัดเจนคือเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ซึ่งส่งผลให้อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากมูลนิธิกันได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้เสียหายรวม 98 รายโดยกันจอมพลังย้ำว่าไม่มีการเรียกรับเงินบริจาคก่อนมูลนิธิจดทะเบียนอย่างเป็นทางการและทุกกิจกรรมหลังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายถัดมาประเด็นข้อที่ 8 เตรียมแก้ไขข้อบังคับเพื่อความสบายใจของสังคมภายหลังจากกระแสข่าวขยายวงกว้างกันจอมพลังและคณะกรรมการมูลนิธิได้หารือร่วมกันและมีมติให้แก้ไขข้อบังคับข้อ 39 โดยจะเปลี่ยนชื่อมูลนิธิผู้รับช่วงต่อทรัพย์สินในกรณีเลิกกิจการแม้ยังไม่เปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการแต่ระบุว่าเป็นมูลนิธิที่มีความมั่นคงสูงและได้รับความเชื่อถือในระดับประเทศเพื่อยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจและความตั้งใจทำงานเพื่อสังคมอย่างโปร่งใส ถัดมาข้อที่ 9 บทเรียนสำคัญขององค์กรการกุศลยุคใหม่ กรณีมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ไม่เพียงเป็นประเด็นทางสังคมแต่ยังเป็นบทเรียนสำหรับองค์กรการกุศลยุคใหม่ในยุคที่มีความโปร่งใสคือหัวใจสำคัญของความเชื่อมั่น ในยุคที่การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียทำให้สังคมตรวจสอบได้รวดเร็วการจัดตั้งองค์กรสาธารณกุศลต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและต้องเปิดเผยข้อมูลทางการเงินอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาความศรัทธาของผู้บริจาคและประชาชนทั่วไป ฝ่ายบัญชีของมูลนิธิได้กล่าวย้ำว่าการกำหนดชื่อมูลนิธิอื่นไว้ในข้อบังคับไม่ได้หมายความว่าเงินบริจาคจะตกเป็นของมูลนิธินั้นทันทีหากแต่เป็นการกำหนดไว้เพื่อคุ้มครองเจตนารมณ์ของผู้บริจาคไม่ให้ทรัพย์สินสูญหายโดยอ้างอิงตามกฎหมายมาตรา 134 ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้กับทุกมูลนิธิในประเทศไทยภาพรวมที่สังคมจับตากรณีมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้อาจเริ่มต้นจากข้อสงสัยแต่กำลังกลายเป็นตัวอย่างของการเปิดเผยข้อมูลและการชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาในยุคที่สังคมต้องการความจริงมากกว่าคำพูดในมิติของภาคสังคมมูลนิธิแห่งนี้ได้แสดงให้เห็นว่าการทำความดีในยุคปัจจุบันไม่เพียงพอที่จะตั้งใจดีเท่านั้นแต่ต้องบริหารดีและสื่อสารให้เข้าใจเพื่อให้พลังแห่งศรัทธาเดินหน้าต่อไปได้ทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติ .net อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังครับ